Okay, let's go.
การทำงานดีเร็วคล่องตัวนะครับ วันนี้นะครับมีรถสวยๆ1คันนะครับใครที่ หาจอห์นเดียร์อยู่นะครับรีบเลยนะครับตัวนี้ราคา
Okay, let's go.
285,000 บาทเท่านั้นนะครับรอเล่มทะเบียนประมาณ45 วันทำการนะครับตัวนี้นะครับเป็นจอห์นเดียร์นะครับ 3036E นะครับเป็นรุ่นคานหน้าเล็กนะครับรถจดทะเบียนน่าจะราวๆประมาณปี 62 นะครับเพราะตอนนี้รอเล่มอยู่นะครับเพิ่งปิดงวดเสร็จเรียบร้อยนะครับรถถือว่าสวยนะครับใช้ งานนะครับไมล์ชั่วโมงอยู่ที่นะครับเดี๋ยวขอดูไมล์ชั่วโมงก่อน
Okay, let's go.
นะครับ ปึ๊บ 3,889 ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้ได้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถไร่นะครับแห้งๆเลยสวยๆไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับตัวนี้บล็อกเครื่องของ36แรงจอห์นเดียร์เนี่ยมันจะเป็นเครื่อง
Okay, let's go.
ของยันมานะครับเป็นเครื่องของยันมาแต่พวกองค์ประกอบ body ต่างๆนะครับเรื่องคงทนเนี่ยเป็นของจอห์นเดียร์อยู่แล้วนะครับมาดูชุดท้ายเขาครับ ระบบเกียร์คันนี้นะครับจะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับห้องโดยสารถือว่ากว้างนะครับมีพื้นที่ใส่ของนะครับใส่เครื่องมือให้อยู่ตรงนี้นะครับที่วางแก้วน้ำอยู่ฝั่งขวา มือ
Okay, let's go.
นะครับเรื่องระบบไฟต่างๆตัวนี้รถมาสวยๆเดิมๆนะครับ มาพร้อมกับผานพรวน5ใบ22นิ้วนะครับดูชุดท้ายครับ สวยๆนะครับแขนหลังไม่มีหักไม่มีเชื่อมไม่มีดามนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะรีวิวนะครับ ไถไปนะครับแล้วก็ดันกลับนะครับให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชม กันนะครับพอดีพื้นที่ฝั่งทางนู้นนะครับเขาปลูกมันแล้วฝั่งนี้เตรียมจะปลูกอ้อยแล้วนะครับก็มีพื้นที่เล็กๆนะครับ <laughs> ไปลองให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับดูระบบ 4 wheel ระบบต่างๆนะครับ เริ่มกันเลยครับ ใครสนใจนะครับคันนี้ขายเป็นเงินสดแล้วก็ออกผ่านธกสนะครับ 285,000 บาทเท่านั้นนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุด โอนพร้อมนะครับพอดีขั้วแบตมันหลวมหน่อยนะครับเดี๋ยวทำขั้วแบตก่อน
Okay, let's go.
ปึ๊บ นิ่มมากเครื่อง นี่ครับ ระบบปั๊มไฮดรอลิก ต่างๆเร็วนะครับใครได้ไปเนี่ยสภาพรถนะครับประมาณ
Okay, let's go.
90% บวกนะครับคันนี้นะครับ 90% บวกๆเลย ไป อันนี้เป็นงานดันครับ กลับหัวงานก่อน ดูงานดันครับ น้ำหนักตัวถือว่าดีนะครับจอห์นเดียร์เนี่ยน้ำหนักตัวถือว่าดีมากนะครับ เป็นรถที่ใช้ดีนะครับเป็นรถที่ใช้ดีนะครับการทำงานดีเร็วคล่องตัวนะครับ จอห์นเดียร์36แรงม้าครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะ โยกไปไถไปดันกลับครับ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์เขาครับมาดูชั่วโมงการทำงานครับคุณก้อง ระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับสีสันแบบโอ้สวยมากนะครับ 3,889 ชั่วโมงการทำงานใครสนใจรถแบบสวยๆนะครับเปอร์เซ็นต์แบบ 90% เนี่ยรีบเลยนะครับเพลาท้ายนะครับใช้งานได้ปกติเลยครับการันตีเพราะรถไม่เคยปั่นนะครับรถไม่เคยปั่นท้ายเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ครับ
Okay, let's go.
เครื่องแบบ เครื่องสวยมากแห้งๆเลยนะครับเครื่องสวยมากแห้งๆเลยนะครับเดี๋ยวเครื่องไปเช็คฝั่งนี้เดี๋ยวมือกล้องขึ้นไปข้างบนนี้ เนี่ยครับ มันจะเป็นเครื่องแบบบล็อกเดียวกันกับยันม่า39แรงเลย นะครับ นี่ เนี่ยเครื่องนะครับมันจะเป็นตระกูลของยันม่านะครับ ดูน้ำหม้อน้ำก่อน น้ำไม่ดันนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ ไม่ไอนะครับชัดเจน นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063 นะครับ 3130447 นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับจอห์นเดียร์นะครับ 3036E นะครับขอบคุณครับ
Okay, let's go. Okay, let's go.